ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคุณผู้ชมคะมีคุณผู้หญิงอายุ 48 คนหนึ่งเนี่ยไปลอยคออยู่ในคลอง กระโดดลงไปเองนะคะ แล้วใครไปช่วยก็ไม่รับความช่วยเหลือ โยนเชือกให้เกาะก็ไม่เกาะ บอกให้ขึ้นมาก็ไม่ขึ้น สุดท้ายลูกชายมา ลูกชายใช้ไม้เด็ด ยอมขึ้นแท้คุณผู้ชม แต่ดูจังหวะที่เขามีการเกลี้ยกล่อมกันก่อนนะคะ
ไม่หนาวบอกลงไปข้างล่างนั่นน่ะ หนาวไหม เย็น
ไปจะพาไปกินไอติมไป เจ๊ป้อมพอแล้วเจ๊ป้อม พอได้แล้วป้าขึ้นมาเร็ว พี่ป้อมเร็วขึ้นมา
พร้อม พร้อมขึ้นมาเร็วมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว พร้อมพร้อม
มันหนาวแล้ว ป้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวสนามบอลป้า พาไปเที่ยว พาไปเที่ยวสนามบอล
เอาจริงๆ
เป็นไงคะ บอกว่าเดี๋ยวพาไปกินไอติมไม่ขึ้น ให้ขึ้นมาไม่ขึ้น ฝรั่งเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ญาตินะคะ คือเขามาช่วยเกลี้ยกล่อม ถามคนไทยว่าออกเสียงยังไงจะต้องพูดว่ายังไง บอกให้ขึ้นมาเร็ว ฝรั่งก็ขึ้นมาเร็ว ก็ไม่ขึ้นนะคะ จนกระทั่งขึ้นมาเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ดูเหตุการณ์ก่อนนี่เป็นภาพเมื่อวานนี้เองนะคะ คุณผู้หญิงที่ลงไปเนี่ยชื่อคุณป้อมจันทิมาอายุ 48 ปีนะคะ ตรงนี้คือคลองละลมลูกที่ 3 ความลึกประมาณ 4 เมตร กว้าง 90 เมตร ยาว 110 เมตรนะคะ อยู่ตรงสะพานยาวใกล้กับแยกแสงรุ้งตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์ก็เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นมาสักทีนะคะ โยนเชือกให้ก็ไม่สนใจ 2 ชั่วโมงผ่านไปเจ้าหน้าที่บอกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเป็นตะคงตะคริว เดี๋ยวป่วยขึ้นมา เดี๋ยวจมน้ำลงไป ก็เลยจะกระโดดลงไปเจ้าหน้าที่นะคะ จะกระโดดลงไป ปรากฏลูกชาย ของคุณป้าป้อมเดินมาพอดี แล้วก็บอกว่าจะพาไปสนามช้างอารีนาไปดูการแข่งขันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทีมอุนซานฮุนได เท่านั้นล่ะค่ะคุณป้อมสนใจตอบกลับจริงนะจริงนะ แล้วหลังจากนั้นคุยกันอยู่สัก 5 นาทียอมว่ายกลับขึ้นมาเอง นี่จังหวะโยนเชือกก็ไม่รับนะคะเรื่องนี้ลูกชายมาบอกว่าจะพาไปดูบอล
สนามบอล
ก็เลยยอมกลับขึ้นมาปลอดภัยดีนะคะโล่งอกโล่งใจกันไปหมดทั้งชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เขามาอยู่ในเหตุการณ์ ทางพี่ชายของ